สำหรับเพื่อนๆครีเอเตอร์คนไหนที่กำลังมองหาเทมเพลตข้อความสำเร็จรูปพร้อมใช้งานในแอปตัดต่อ lumafusion นะครับ ในคลิปนี้ผมมาแนะนำเทมเพลตข้อความสำเร็จรูปพร้อมใช้งานนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ ห้า แล้วที่ผมทำเอาไว้ขายในช่อง แปดห้าสาม Cut Media ผมจะมาสอนวิธีการนำเทมเพลตในเวอร์ชันที่ ห้า ไปใช้งานนะครับว่าทำยังไง ถ้าสนใจตามไปดูคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลตข้อความสำเร็จรูปในเวอร์ชันที่ ห้า นี้มาติดตั้งไว้ที่แอป lumafusion เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของเทมเพลตในเวอร์ชันนี้ก็จะประกอบไปด้วยไฟล์เทมเพลตข้อความนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบห้า เทมเพลตนะครับ แล้วก็ที่พิเศษไปกว่า สี่ ชุดก่อนหน้านี้ก็คือผมจะมีตัวไฟล์เสียง Sound Effect ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ประกอบกับตัวเทมเพลตข้อความอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างสักหนึ่งอันนำไปใช้งานนะครับ สมมุติว่าผมจะเอานี้ไปใช้งานนะครับ วิธีการก็จิ้มเลือกไฟล์นี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาที่คลิปบอร์ดด้านล่างครับ แล้วก็เลือก Copy นะครับ แต่ก่อนที่จะ Copy เนี่ยสังเกตดูตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีฟ้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้ามันเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ก็ให้จิ้มเลือกเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็เลือก Copy ครับ แล้วก็เราจะไปที่โปรเจกต์ไฟล์ของเรานะครับ ที่เราตัดต่อไว้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราตัดต่ออยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนเส้น playhead นะครับ หรือเส้นบอกตำแหน่งเนี่ย วางตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องมั่นใจว่าเราไม่ได้จิ้มเลือกไฟล์ใดๆอยู่นะครับ ก็คือให้เราจิ้มพื้นที่ว่างบนไทม์ไลน์หนึ่งครั้งก็ได้ครับ ตรงพื้นที่ที่เป็นสีเทาๆนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่คลิปบอร์ดเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่เมนู Paste ครับ ปึ๊บ อ่า เราก็จะเห็นว่าเทมเพลตข้อความนี้ถูก Copy มาวางไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค คราวนี้เพื่อนๆเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปที่เทมเพลตตัวนี้แล้วก็พิมพ์ข้อความได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไฟล์เทมเพลต วิธีการก็คือให้เรามาสร้างข้อความครับ มาที่ Title นะครับ แล้วก็เลือกข้อความลงมา แล้วก็วางซ้อนทับไว้ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนความยาวให้เท่ากันนะครับ สาม วินาที ด้านบนก็ สาม วินาที จากนั้นก็เข้าไปพิมพ์ข้อความครับ ตัวอย่างนี้ผมก็จะพิมพ์ให้เหมือนกับในตัวอย่างเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ ในส่วนของฟอนต์เนี่ยผมเทมเพลตที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ชื่อฟอนต์ก็คือฟอนต์อบอุ่นครับ เพื่อนๆสามารถไปหาดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ ปรับสีปรับขนาดให้เท่ากันนะครับ วิธีการเปลี่ยนสีนะครับ ก็คือให้จิ้มเลือกที่ตัวดูดสีเนี่ยนะครับ ที่เมนู Face Color นะครับ แล้วก็เอาตัวดูดสีเนี่ยมาจิ้มตรงสีของเทมเพลตตัวอย่างครับ เราก็จะได้สีที่เหมือนกันแล้ว จากนั้นก็เปลี่ยนตัว ขอบของสีนะครับ ผมจะใช้เป็นสีขาว จะเห็นว่าตัวเทมเพลตนี้นะครับ มันจะมีสีของข้อความ สีของขอบ แล้วก็จะมีสีที่อยู่เป็นพื้นหลังสีขาวนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของตัวแอป lumafusion นะครับ ในการตกแต่งข้อความก็คือมันใส่ได้แค่ขอบของข้อความนะครับ สีของขอบข้อความแค่นั้นเองนะครับ เราไม่สามารถใส่สีที่เป็นพื้นหลังด้านหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตกแต่งได้เท่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็จะใส่เป็นเงาเข้าไปครับ ประมาณนี้ ข้อแม้ของการใช้เทมเพลตนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆจะต้องสร้างข้อความให้อยู่ในตำแหน่ง แล้วก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกับเทมเพลตที่ผมกำหนดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปวางไว้ตรงอื่นเนี่ย เวลาที่เรา Copy ค่าต่างๆมาใส่เนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับ การแสดงผลมันจะเพี้ยน เพราะฉะนั้นให้วางตรงกับตำแหน่งที่ผมสร้างเอาไว้เลยนะครับ หรือว่าคาดเคลื่อนเล็กน้อยเนี่ยได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเลยนะครับ วางให้ตรงกันเลยนะครับ จากนั้นก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ แล้วก็ให้มาจิ้มเลือกตัวไฟล์เทมเพลตนะครับ แล้วก็มาที่คลิปบอร์ดครับ เราจะทำการ Copy ค่าต่างๆที่มีอยู่ในเทมเพลตข้อความสำเร็จรูปอันนี้นะครับ ไปใช้งานก็คือเลือก Copy ครับ แล้วก็ไปจิ้มเลือกที่ไฟล์ข้อความที่เราสร้างขึ้นมา เลือกคลิปบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก Paste นะครับ อย่าลืมนะครับ ดูตรงนี้ให้เป็นสีฟ้า อ่า เมื่อเรา Paste เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูครับ จะเห็นว่าการแสดงผลของข้อความเนี่ยใกล้เคียงเลยนะครับ กับเทมเพลตที่มีมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้งานประมาณนี้ครับง่ายๆ ลองดูของตัวเทมเพลตนะครับ แล้วลองดูที่เราสร้างขึ้นนะครับ เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับอย่างที่บอกเราสามารถนำตัวเอฟเฟกต์เสียงมาใช้งานด้วยก็ได้นะครับ เรามาที่เสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Copy เหมือนกัน แล้วก็ไปที่โปรเจกต์เมื่อสักครู่นี้ที่เราสร้างขึ้น แล้วก็เลื่อนตำแหน่งนะครับให้มาตรงกับตัวข้อความที่เราสร้างขึ้นนะครับ คือตรงนี้ จากนั้นก็คลิปบอร์ดแล้วก็เลือก Paste ครับ เห็นไหมครับ ตัวเสียงก็จะถูก Copy มาวางแล้ว เห็นไหมครับว่าสามารถเอามาใช้งานได้ง่ายๆครับ ตัวนี้ก็ลบทิ้งได้เลยครับ ถ้าเราเข้าไปเช็คตัวข้อความที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เข้าไปที่หน้าปรับแต่งแล้วก็มาที่เมนู Frame and Fit ก็จะเห็นว่าค่าต่างๆที่มีอยู่ในเทมเพลตเนี่ยถูกเอามาวางไว้ที่เลเยอร์ข้อความที่เราสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเทมเพลตอื่นๆที่มีอยู่ในชุดที่ห้านี้นะครับ ก็จะมีเทมเพลตที่มีตัวข้อความแล้วก็รูปภาพด้วยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะมีตัวคลิปสอนให้เพื่อนๆแยกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ซื้อเทมเพลตนี้ไปใช้งานนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมมีมีคลิปสอนวิธีการไปใช้งานด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จะเห็นว่าเทมเพลตข้อความสำเร็จรูปในเวอร์ชันที่ ห้า นี้เนี่ยมีการเอาไปใช้งานที่ง่ายนะครับ ก็ทำเพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถสร้างความน่าสนใจให้กับตัวคลิปวิดีโอของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเทมเพลตในเวอร์ชันที่ ห้า นี้ตามไปสนับสนุนกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ